สวัสดีค่ะทุกคนผู้ช่อง Family Fresh นะคะ เราจะมาเล่น เราจะมาเล่นของเล่น DIY กันนะ เราเพิ่งไปซื้อของเล่น DIY มาที่ DIY นะคะ นี่อันนี้ก็คือเขาแถมให้นะ ไม่รู้ว่าจะหมดเขตวันไหนนะ แป๊บๆขอวางของก่อน มาเก็บกันเลยนะคะ เก็บตรงนี้ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเนี่ยเห็นปะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย โอเค เราก็จะมาแกะของออกก่อน ว้าว โอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้ก็คือ ที่ห้อยมั้ง ห้อยกับไอ้เจ้าอันนี้นะ ชิป เขาแถมมาให้ อันนี้เขาเขาเอามาให้สองอัน นี่ก็คือ สติกเกอร์ที่เราได้นะ นี่นะคะ ที่จริงอ่ะ เราอ่ะเอาอันที่มันพังมา นั่นแหละ แต่เราก็นึกว่ามันมีอยู่สองอัน นี่ก็คือที่คีบสติกเกอร์สีม่วงนะ แต่ข้างในก็มันจะแบบเป็นสีน้ำเงินนิดนึงนะคะ เราก็จะมาเริ่มตกแต่งอันนี้ก่อนนะ มา เริ่มละ เทียบดูนะ ใช้แหนบคีบเลยนะ เราจะคีบเป็นตัวนี้นะ เนี่ย โอ๊ย คีบยากมากเลยอะโอ๊ย โอ๊ย โอเค สติกเกอร์ทำไมมันเหนียวได้ขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้ว ใช้มือก่อน อือหือ What? What is that? ใช้มือ อันนี้ใช้มือนะ แนะนำว่า ว่าเลยตดแตกทำไมเนี่ย แบบนะ ติดตัวนี้ก่อน อันนี้ก็คือเราจะติดไว้บนนี้นะคะ เราด้านไหนก็ได้นะ โอเค นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไอ้เจ้าตัวที่มันติดออกมาก็คือดื้อมาก นะพูดจริง แล้วมันก็มีตรงเนี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ถอดออกมาก่อนอือฮึ โอ้เยี่ยมเลย เดี๋ยวได้ไหมนะ เอาช่างแล้วอืม ก็คือมันมันติดตรงไหนก่อน อย่างนี้ปะ พูดคำเดียว เอียง อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเอาแล้ว อุ๊ย อุ๊ยพระเจ้าเอ๋ย อะไรออกวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอะไรมันออกมานะ เอาอีกแล้ว ดื้อแบบโคตรดื้อ ได้แล้ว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  เราจะเอาไหนดีไหนดีไหนดีเอาหัวใจสีชมพูก่อนนะ ก็ยังหาซ่าอยู่อืม ฉันก็ยังจะหาซ่าอยู่นะ หาซ่าใช้อีหนีบเนี่ย แล้วมันก็ออกยากสุดๆอืมโอเคมันน่าจะไม่ออกชาตินี้ฉัน <gasps> yes ออกแล้วมันขอบคุณมากพระเจ้า นี่นี่ ต่อไปก็จะเป็น อีเจ้าคริสตัลนะคริสตัลสีชมพูใช่ปะวะสีม่วงนี่ เขาก็จะติดคริสตัลลงไปกับเลยนะ <laughs> คริสตัลเล็กมากเลยอะ ทุกคนตอนนี้เราต้องใช้สมาธินะ ว้า โอเค นี่อันนี้เออเออ นี่เออนี่เห็นไหม เล็กแบบเล็กจิ๋วจิ๋ว มาเราจะมาติด ให้กันตรงนี้นะคะมันเป็นสีม่วง นี่ก็คิดตัวอันหนึ่ง โอเคนะคะ ทุกคนที่จริงอ่ะอันที่เราหยิบมามันพังนะทุกคน เพราะว่ามันมีเด็กไปกัดเล่นนะที่จริงเราก็รู้แล้วแหละว่ามันพัง แต่ยังไงอยากได้หยิบมาเลยจ้ามีส่วนลูกใคร หยิบมาไม่สนลูกไข่นะทุกคนหยิบมาแบบ ตัวแม่ตัวมัมตัวบรรดามากเลยอะ อุ้ย ใช้มือเหอะนะ อันนี้นะคะเป็นหัวไฟสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นฟิล์มสีชมพูนะจ๊ะ นี่ค่ะโซโซนะ อะตุรตาตุรตุรตุรตาอันนี้ห้าสิบสามบาทมั้ง มั้ง ไม่รู้ ไม่รู้ราคา แต่รู้ว่ามันสวย เออขอโทษนะ ติดไปก่อนอ้าวอ๋อ โอเคนะคะ ไปเปิดไฟ ก็สติกเกอร์เหลือแค่ดีแล้วนะคะ แล้วก็หยิบไอ้กาบเพชรสบอกบา โอ้ย โอ้ย โอ้ยอย่าดื้อดิ โอ้ย สติกเกอร์มันดื้อกับฉันอะ อืมว้าว โอเค ก็จะได้ก็จะได้ก็จะได้น่ารักมากเลย อุ๊บ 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 แล้วก็จะแตะข้างหลังด้วยนะ นี่คือข้างหลังของน้อนนะ ข้างหน้าเราจะตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะ มาข้างหลัง ถามว่าทำไมอยากตกแต่งข้างหลังก็ฉันอยากตกแต่งอ่ะ ใหญ่ข้างหลังนี้ไม่รู้จะเอาที่ไหน โอ๊ย แกะยากเช็คยินจังเลย อือฮึนั่นคิดว่า ต้องไซส์ มันมีอะไรให้มันชวนเวียนหัวขนาดนี้เลยเหรอ อย่างที่เห็นอืม อย่างที่เธอเห็นเลยมันแกะ ออกแล้ว ลองตามติดจ้า เอ้าติดผิดด้านอีกอ่ะ แล้วน่ารัก มาถึงเจ้าตัวปัญหา อ่ายังมีอีกช้าเนอะ จบจบจบเพ จบเพแล้วชีวิต จบเหแล้วอ่ะชีวิตเนี้ยไม่มีอะไรเข้าข้างแล้วอ่ะ ก็ยังมีอยู่ว้าว เห็นไหมเพออันนี้เราเป็นม่วงยัง ในชีวิตจะไปดูม่วงนะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทุกคนเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคือตัวอะไรอ่ะ เอ้า หืม หืม Yes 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 ต่อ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 เลยต่อต่อเลยต่อต่อเลยต่อต่อเลย คริสตัลก็คือแบบเหลือน้อยเวอร์นะ กับเพชรก็คือเหลือน้อยนะ อ่า นี่ น้องน่ารัก อันนี้จะตีสีชมพูนะ เอาน้องม่วงมันนิดนึง แก มันน่ารักก็มีมาก ก็คือไอความกิตโต้จะหมดแล้ว น่าจะแค่นี้ก่อนแหละ ด้วยเอาอีกดีเอาอีกนิดนึงโอ้โห น้องไปจิ๋วจากไหนมาก่อน คือแบบจิ๋วไม่รู้จะจิ๋วยังไง น้องไม่เคยการจิ๋วมาก่อนเลยมั้ง โอเคนะคะ เราก็จะเลือกที่คอเป็นที่ของสีขาวนะ แล้วก็เริ่มจากการเอาไปซอดก่อนเลย อ๋อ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  อีเออได้แล้วโอ้ย ต้องดึงแล้ว ค่ะบางคนสอนไม่เป็นเดี๋ยวช่วย นี่ก็คือมีรอยตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาอีกฝั่งนึงอะมาต่อนะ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  <laughs> แต่ว่าเรายังไม่ต่อตอนนี้ไง อยากไปต่อจนกระเป๋านักเรียนนะคะ อืม ว้า พระเจ้าเอ้ย เสร็จละ เป็นตัวปิดนะอันเนี้ย ต่อไป
กำลังกินอยู่
<laughs> สีม่วง
เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เพื่อนนะเพื่อนรักเลยเออเอออันนี้เหลือแค่นี้แล้ว เดี๋ยวดูเหลือแค่นี้แล้ว ถ้ามีเหลือน้องอยู่สองคนเนี่ย เราก็จะติดน้องสองคนนี้ไปเลยนะ ก็คือน้องคนเดียวกันนั่นแหละแต่ทำหน้าเหมือนไม่เขาเรียกว่านะทำหน้ามันแบบหน้าน้องอ่ะก็คือแบบมันแตกต่างกัน
อะไรของเธอ เธอบ่นอะไรของเธอ
ไม่ได้บ่นค่ะทำคลิปอยู่ โอเค เน้นแค่พูด เหนื่อยก็พูดมา ตื่นเต้นไง ตื่นเต้นไงความตื่นเต้น ไปทำได้นะคะที่ไปเอาได้นะคะที่ DIY นะ อืมนะมามาเลยมาเลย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 นอนนอนนอนก็คือความน่ารักของนอนนะคะ นี่น่ารักมากเลย น้องมีสองตัว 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 น้องมีสองตัวน้องมีสองตัวอี จะเอาหัวใจสีม่วงนะฮะโอ๊ย มันจะสีม่วงตรงนี้เลยมา แกคือมัน แกะยากมากอ่ะ โอ้มันไม่กินไม่โนโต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  สกสกิสเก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 แมวกับหมากัดกันแล้วอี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  โอ้ย แกะยากมากมากแล้วอ่ะ แกะยากไปแล้วเนี่ย เออถ้าไม่มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะคะพอดีพ่อทำงานเยอะ ปึ๊บแอบ ยังไม่ให้ดูผลงานหรอก มามา ใช้มือละหนึ่ง ค่อยคีบขี้ น้องสีชมพูจะติดไว้ฝั่งนี้นะ ส่วนน้องสีม่วง มันม่วง ก็สามารถ ติดไว้อีกฝั่งของน้องได้ แล้วก็มีดาวระยับสองตัว มาขัดขวางอืม โอ๊ย มีดาวประจำตัวอ้าวไม่นะ ต้องเสียสละน้องคนนี้นะคะ ก็คือน้องน้องไม่ติดแล้ว น้องดื้อมากน่าจะได้อยู่มั้ง ชิบรอดูกัน ว่าน้องจะติดไหม น้องจะติดไหม จะติดไปจ่อมาก ถ้าถ่ายไม่ดีก็ขออภัยนะคะพอดีน้องแค่เก้าขวบค่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ้ยมันเอาอกยากเวอร์ โอ้ ใช้มือหรอก เราชอบพวกของเล่น DIY อะทุกคน อะจริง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  ข้างหลังต่อ กระจึงกระจึงตึงเหลือแค่สองอันนี้ เรามาติดเตย มาติดเตย มาติดจะเตย เอาสีม่วงอยู่ข้างมา อ้าว มาดีเฟอร์ได้อาดีอา โอเคมันติด ไงดีวะเนี่ย มันก็จะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงก่อน